ผู้ชายขี่ควาย กับอากาศเช้าๆ บรรยากาศที่บ้านเรา เสียงนกกระแตแต่แวะนะ บ้านผมเรียกอย่างนี้นะ กลับบ้านกัน พอ เช้าแล้ว เสร็จเป็นหนึ่งอย่าง ค่อยๆทำไป มีอะไรทำกันต่อ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ชีวิตเรามันจะ เพลินๆหน่อย ชิวๆหน่อย <laughs> ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว ให้ก็ให้กินแล้วนะเนี่ย จะมาเดินตามอะไรกันเนี่ยฮะ ฮะ ให้เขาก็ให้กินแล้วนะ จะมาเดินตามอะไรเขากันเนี่ยฮะ โอ้โห จะเยอะเกินไปไหม เยอะแยะเลย ไป เที่ยวกัน สวัสดีครับ นี้เรามาเก็บฟางกันอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวตกข้างทางกันพอดี นะฮะ สวนบ้านผมมีแต่ดงมะม่วงนะแถวเนี้ย แต่ตอนนี้เขาจะเลิกทำมะม่วงกันหมดแล้ว เพราะมันเป็นพืชที่ รุ้นตลอดเวลา รุ้นทุกขั้นตอน ตั้งแต่ลูกยังไม่ออก จนราคาขายอะนะครับ <laughs> ถึงแล้วนะครับพอดี จอดรถก่อน อาชา ไปลุย กันได้แล้ว สนุก สนุกจนลืมเลย ลืม ลืมจับโทรศัพท์เลย สนุกมากครับผม มีแม่คะนิ้งด้วยหน้าร้อน แม่คะนิ้งเกาะเป็นเม็ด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 เลย <laughs> บรรยากาศเย็นๆบ้านผมนะครับ ไม่ใช่บ้านผมดินี่แถวบ้านเพื่อน มาใกล้ๆกันแหละ หมู่บ้านติดกันครับ อ้าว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 โมแต่โม ป้า let's go ตึ๊ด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 